โอ้ยครับ วันนี้เราจะมาดูนี่นะครับ ห้าวิธีไม่ให้เพื่อนติดเกม จะเป็นไง กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด subscribe เลยแหละ ไปโดนครับ วิธีที่ 1 เราต้องถอดปลั๊กออก
ยิงมัน ยิงมัน สับ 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 สับ
เฮ้ย เพื่อน เลิกเล่นเกมได้แล้ววะ
ยัง ยัง ยิงอยู่ อู้ ตาย สับ ไปเร็ว ไป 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 อ้าว ไฟดับ
วิธีที่ 2
ยิงมัน ยิงมัน
หลอกเพื่อนว่าเป็นผี
สับ ยิงมาเลย
เฮ้ย เพื่อน
ไม่
ดึกแล้ว
ยัง
ได้เล่นก่อน
นี่ปิดไฟก็ได้ ขอระเบิดก่อนเร็ว โอ้ย ตายสิ เอาใหม่ได้ไหม สี่ สาม สอง หนึ่ง ไป
วิธีที่ 3 หลอกแม่ว่าแม่มาแล้ว
เล่นโทรศัพท์ดีกว่าเว้ย บุกแม่ง ไม่ดีแล้ว เก๊ะ มึงต้องตาย
เฮ้ย เพื่อน ตายจนได้ก็แล้ว
ไม่ต้อง ไปเล่นเว้ย แม่ไปเที่ยวอยู่
อ้าว ไปเลย เดี๋ยวแม่มา ตัวแม่ปะ
ซาสึเกะ
แม่ เฮียนี่มันเล่นโทรศัพท์แล้ว เออ
ไปที่
วิธีที่ 4 หลอกเพื่อน
โปเกมอน โปเกมอน บีบน้ำไม่ทันงูเนอะ เย้ นะเจ๊
เพื่อน กรอกน้ำให้หน่อยดิ เนี่ย กรอก
ไม่เอา
ไป ไปเก็บดาบ โอ้ย เล่นก่อนเด้อ เนี่ย ตรงนี้เด้อ ดีเร็ว ดับเล่นในห้องนั่นแหละ วิธีที่ห้าหลอก เอ้ย บอกเพื่อนดีๆ
เอ้ย หาเจอแล้ว
เพื่อน เล่นโทรศัพท์ได้แล้ว เล่นนานเสียสายตานะมึง ชาร์จแบตก่อนเฮ้ย ชาร์จแบตเสร็จแล้ว โอ้ยเด่น เป็นไงกันบ้างครับ คลิปของเราก็ไม่ดีเท่าไหร่นะครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดติดตามกด subscribe นะครับ ผมคิดเอาเองนะครับเนี่ย อย่าลืมกดติดตามกด subscribe นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ